แพงที่ไหนมันแค่เชื่อมเหล็กใส่
เรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการคณะครูทุกท่าน
รถไอ้แบทสงสัยหมดเยอะท้ายมีเมียข้างใน
และสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวแสงขาวทุกคนค่ะ
เช็คด้วยอ่ะ
วันนี้พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/4 เครือข่ายอนุรักษ์พลังงานโรงเรียนประสาทวิทยาคาร มีละครสั้นเกี่ยวกับการลดการใช้ทิชชู่
โอ้เช็คทุกวัน
มานำเสนอค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
แล้วรถมึงขี่ได้ยังแบท อะไรแดดมึงขี่ได้ยัง
ไม่รู้ รู้แต่ว่าเบรกหาย ยางใส่
เอาให้กู
ยังใส่ไป
ครับ
ณ โรงเรียนแห่ง
แล้วอะไร
มีชายหนุ่มหญิงสาวหน้าตาดีเธอเป็นที่ฮอตฮิตของโรงเรียนแห่งนี้
โอ้วันนี้มาฟังไม่ทันเลย
เธอมีชื่อว่าลีดองจนิก ลีดองจอบ กำพลอยกัง
แต่กูว่า
และคงโคยคุง
ไอ้เหี้ย KR คันนั้นหมกแน่นอนไอ้เหี้ย
KR ไหนหน่อย
KSR ไอ้เหมือน M อ่ะ
ไฮกำพลอยกัง เธอสบายดีไหม
นั่นแหละไอ้เหี้ย
สบายดีชีวิตดีดีอย่างแก
ลงขอบ 17 ไอ้เหี้ย
แล้วดีดองจะนิกล่ะ
แซงกูเฉยอะสวนปลาย กู
happy happy ชีวิตคนมีความสุขอากำพลอยกัง
ไม่ใช่หรอกตอนนั้นกูสับเกียร์สี่ไม่เข้า
เฮ้ยนี่แกเพื่อนสนิทฉันเองคงคอยคุงอ่ะ
แคร์หล่ออาแคร์ทำไมน่ารักอ่ะ นี่ก็เพื่อนสนิทฉันเหมือนกันลีดองจอบ
ที่ได้รู้จักครับ เล่นฟุตบอลกันไหม ไปกัน
ขณะกำลังเล่นฟุตบอลอยู่ มีสาวนั่งให้กำลังใจเธออยู่กันอย่างคึกคื้น
ไปมา เฮ้ยแต่ไอ้อาตัม ตอนขากลับมันจะมียางให้ตรงนี้ใช่ไหม มันจะมียางนี้ใช่ไหมดูแต่ไอ้เหี้ย KR นะเขาหันมา เขายิ้มใส่ไอ้เหี้ยกูไม่กล้ายิ้มใส่ แรงอยู่หายกูว่าหมกแน่นอนไอ้เหี้ย กินโซ่เฉย
พอเล่นเสร็จคงโคยคุงและลี
ไม่หมดก็แปลก
ดูไอ้แม่
ดองจอบเดินไปหากำพลอยกังและลีดอง
คือตัวหนักด้วยแหละ ใส่แป๊ดแป๊ด
เราให้ปอนโอ
อากาศร้อนจังเลยลีดองจอบเหนื่อยไหมโอ้โหดูเหงื่อไหล
กูมากู ขอให้เจ๊คนไม่มา
เยิ้มเลยดำหมดแล้วเนี่ย
ไม่เหนื่อย
เขินได้ไหมอ่ะ
ร้อนไหมร้อนไหมเหนื่อยไหมคะ
ถ้าขนาดนี้นะเราไปเล่นที่บ้านเลยไหม
ก็ดีนะ
ไม่เหนื่อยหรอกเพราะมีเธอข้างกายไง
มันเห็นนะ ปล่อยมันปล่อย
สุดยอดเลยอ่ะ
มึงปล่อยมันทุกครั้งอ่ะ
ตามมา
เห็นไหม
เฮ้ยกำพลอยจัง เธอรู้ไหมว่าใช้ทิชชู่เปลืองแค่ไหน แค่เอามาซับหน้าใช้ผ้าเช็ดหน้าแทนไม่ได้หรอ
ก็ไม่รู้อ่ะแต่ฉันรู้ว่ามันสะดวกพกพาง่ายแล้วไงอ่ะ
เธอรู้ไหมมันสิ้นเปลืองทั้งเงินทั้งอะไรอีกหลาย ๆ อย่าง
อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว
เห็นไหมกำพลอยจัง เราต้องร่วมมือร่วมใจกันหันมาใช้ผ้าเช็ดหน้าแทนทิชชู่ แค่นี้ก็มีส่วนร่วมในการลดภาวะโลกร้อน
ขอบคุณนะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ
ทิชชู่5 บาทใช้ได้1 วัน ผ้าเช็ดหน้า10 บาทใช้ได้10 ปี
เพียงแค่เราร่วมมือร่วมใจกันวันละนิดคนละหน่อย เราก็จะช่วยโลกของเราได้มากขึ้น สองมือเราสองมือคุณ ขอบคุณค่ะ